ชุบ
ไม่ได้ว่ะเขา
ตอนชุบไปแล้วแคนเซิลไปบุรี
โย่ ว่า ช่างไอ้พวกเฮียเพื่อนเก่าที่กูไม่อยากจำทั้งที่หักหน้าหักหลังแต่จนขาดกันส่วนพวกลูกดอกหลอกแดกกูแค่อยากฟังกูไม่เคยอยากได้เยื่อใยเฮียอะไรจากมันก่อนจะดึงบงดึงบ้องมึงต้องดึงสติถ้ามาดึงทรงตึงพ่อมึงแอบไปตีกันเลยเศร้าใจแค่แม่มึงยังไม่รู้จักมึงดีเชี่ยนี่หลอนยาบอกจากเขามาจากมันทีดิ
พี่กักศพเขาหน่อยพี่เขาลงเยอะ
มา
ลงเยอะมากพี่
รวย ไหนมึงบอกว่าใครเป็นเรียวมั่งกูเห็นแต่พวกเลือนพวกเสี่ยวและก็เบียวลั่นเอาทั้งดูดดมเคียวและก็เที่ยวพลั่นโฟคิงจบเด็กกระโปงพากันเบียวช่างโว้ที่ในไทยแลนด์ว่าไม่ใช่เมกาอู้แค่มีหลุดกว่าไอ้พวกมึงเกย์มาอู้บางจะพวกแม่งลวกกันได้ทุกเวลารามที่มึงละเลงมาคนเขาพากันเซหน้าอู้อยากจะเป็นแรปเปอร์มึงต้องมีชั้นเชิงแต่ว่าพวกมึงคงจะได้แค่นั้นกูไม่ได้ซ้ำเติม แรปมึงตอแหลคำว่ารักเธอฮิปฮอป for life กูยังรักกันไม่พักเลยว้าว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 เฮียอะไรวะเนี่ยเนี่ยเลยเวรกรรมแรปไทยปล่อยมันดังไอ้เฮียพอเศษเดนห่วยแตกปล่อยมันค้างนานดูที่นาฬิกาได้เวลากูลงมาล้างบาร์
มาด้วยกันนะมึง
เย็ดเด้ กูจัดให้แบบนัดเดียวจอดไม่ต้องมีล้างตาเพลงกูมีสไตล์เป็นสไตล์ให้เด็กมันทำตามเราจะมาดูว่ามึงกับกูใครจะพังกันจะเป็นไอ้ปอในตอนนี้ที่มึงกำลังฟังหรือเป็นไอ้เด็กเฮียเลือนยาที่ไม่มีทางดังฮะกูถามจริงว่ามึงคิดอะไรกูไม่ได้เกลียดแรปเว้ยกูฟังอยู่เนี่ยพิษภัยอังกฤษไม่คล่องว่าโทษทีกูติด speak ไทยกี่คนแล้ววันนี้ที่เพื่อนสนิทกูเป็น snitch ไป หลุดกันไปเพราะเม็ดไม่ก็เว็บพนันทั้งที่ตัวอย่างมีตั้งเยอะแต่ก็เนื้อไม่จำเพื่อนมึงอะส่งเสริมในเรื่องดีๆทั้งนั้นกูจะคอยดูมึงเจอต่อจริงๆเขาสักวันกันไม่ธรรมดาอาการมึงขั้นวิกฤตแรปก็อย่างนั้นยิ่งตอนร้องคีย์ยังผิดเพื่อนมึงไม่ห้ามไม่มาคอยดึงสติกูไปเปิดเพลงปลงใจโจลองฟังดีกว่าอีกมาจาก underground ไม่มีใครรู้จักยังคงหนักแน่นอุดมการณ์กูมันกูไม่กลับไอเด็กเฮียนั้นแต่งเรื่องกูสนุกเลยสัตว์ทั้งที่ตัวมึงเองอะทำหมดโคตรตลกไอสัตว์แม่งกูคือแบทแมนที่ไม่มีโรบินก็อตแทมคือวงการแรปที่มัน bullshit พวกขยะเกะกะเลยต้องโดนหิ้วง่ายมันเอากระจูยัดปากมือมึง bad little bitch เพลงติดหูไม่ใช่ว่าเพลงดีใครจะเถียงกูมึงเถียงเลยใส่มาเต็ม stream กูละเบื่อไอ้ตากกาเฮียนี่เต็มทีงั้นเราจะทำตามสัญญามันคงเป็นเพลงดีมึงเอาเลยจะว่าอะไรมึงก็ว่าไปมึงจะยืมตังค์เพื่อนมา flex หรือจะฆ่าใคร skinhead ไอ้ dreadlock หรือไอ้ลากไซเย็ดเมียชาวบ้านและเมียที่บ้านมึงว่าไง